วิธีรับมือกับพวกปากเสียเวลาที่มีใครที่ดูถูกคุณนะครับ อย่างเช่นคุณมาออกมาทำคลิปวิดีโอทำไลฟ์สดสร้างตัวตน หรือคุณทำคลิปดีๆ แล้วมีคอมเมนต์ลบๆเข้ามานะครับ เวลารับมือกับพวกอย่างนี้ไม่ยากครับ ข้อหนึ่งครับจำไว้เลยว่าความสำเร็จเป็นเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของเขา ข้อสองครับการที่เขาคิดลบมันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา อันดับที่สามนะครับเขาคิดลบแสดงว่าเขาต้องเป็นคนที่มีพลังงานลบอยู่ในตัวเยอะมากๆ เราไม่สามารถให้ความคิดเห็นลบๆกับใครได้ถ้าเราไม่เป็นคนลบๆก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาส่งออกมาเขาก็จะได้รับสิ่งนั้นสะท้อนกลับครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ใจกับคนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ลบหรือเพื่อนลบๆหรือพูดลบๆกับเรานะครับหรือดูถูกเราว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้มันไร้สาระมันไม่ดีมันมันกระจอกเออหรือแบบเราพูดเรื่องอะไรเรื่อยเปื่อยไร้สาระ หรือสมมุติว่าคุณออกมาทำคลิปวิดีโอแล้วมีคนมาแซวนะครับโอ้โหพูดอย่างนี้คงรวยไปนานแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องโต้ตอบกับคนเหล่านี้ครับแต่ให้คุณรู้เลยว่าความสำเร็จเป็นเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของเขาและความทุกข์ของเขาที่เขาอยากจะคอมเมนต์ลบๆหรือแบบกวนประสาทคุณนะครับก็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราพิมพ์พร้อมกันใต้คอมเมนต์ครับความสำเร็จเป็นเรื่องของฉัน นะครับความสำเร็จเป็นเรื่องของฉันเมื่อคุณสามารถโปรแกรมจิตอย่างนี้ได้คุณจะไม่สนใจเลยครับกับพวกปากเสียและพวกขี้นินทาไม่ว่าจะเป็นพวกที่เจอกันแบบตัวเป็นๆหรือแบบพวกคอมเมนต์ลบๆนะครับไม่ต้องสนใจครับเพราะคนเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้แบบมีอะไรที่เกิดประโยชน์เลยนะครับในแต่ละวันคุณจงยืนหยัดในสิ่งที่คุณทำไว้ซะนะครับแล้วคุณจะรู้เองว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันถูกต้องแล้วนะครับเราคิดบวกคิดดีดีกว่าคิดลบและคิดแย่ๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพิมพ์มาเลยนะครับใต้คอมเมนต์สวัสดีครับ